สวัสดีค่ะ นักเรียนป.1 ทุกๆคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกันไปนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ และการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม ก็เกิดจากการกระทำทางธรรมชาตินะคะ เช่น แผ่นดินแห้งแล้งนะคะ เนื่องจากฝนไม่ตกมาเป็นระยะเวลานานนะคะ ไฟป่าค่ะ แผ่นดินไหว น้ำท่วม เป็นต้นนะคะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนอกจากจะเกิดจากการกระทำทางธรรมชาติแล้ว ก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์ด้วยนะคะ เช่น การปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำนะคะ หรือเรือบรรทุกสินค้าปล่อยน้ำมันลงในทะเลนะคะ เกิดจากควันของรถยนต์ค่ะ การเผาไหม้ของรถยนต์ของเครื่องยนต์นะคะ การตัดต้นไม้ทำลายป่าค่ะ คราวนี้ถ้าเราอยากให้สิ่งแวดล้อมของเราดีนะคะ เราก็จะมาจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมกันนะคะ โดยการปลูกต้นไม้นะคะ แยกขยะทิ้งลงในถังขยะให้ถูกต้อง และก็ใช้น้ำโดยการใช้ฝักบัวรดน้ำหรือการใช้ฝักบัวในการอาบน้ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ครูให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะ และช่วยบอกครูหน่อยนะคะว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะ จากในภาพนี้จะเห็นว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเราก็มีต้นไม้ มีบ้าน มีวัว มีแกะ มีม้า มีไก่ มีสุนัข มีเป็ด แล้วก็มีภูเขาเห็นไหมคะ มีรั้ว คราวนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็มีตำแหน่งและระยะที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของตำแหน่งและระยะกันนะคะ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดก่อนนะคะ วันนี้เราจะเรียนภูมิศาสตร์หน่วยที่ 4 นะคะ เรื่องความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะทิศและแผนผังนะคะ ในหน่วยที่ 4 นี้มีเนื้อหาอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องตำแหน่งระยะและทิศนะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะและทิศของสิ่งต่างๆรอบตัว เรื่องที่ 3 ก็คือแผนผังนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวชี้วัดกันนะคะว่าในหน่วยนี้เราจะเรียนได้อะไรกันบ้าง อันแรกเลยก็คือระบุความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะทิศของสิ่งต่างๆนะคะ ข้อที่ 2 ใช้แผนผังแสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆในห้องเรียนได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พวกเธอมาถึงโรงเรียนก่อนเราทุกวันเลย อ๋อ พวกเราออกจากบ้าน6 โมงนะสิ เราออกจากบ้านตอน6 โมงทุกวันเหมือนกัน สวัสดีครับทุกคน เราก็ออกจากบ้านตอน6 โมงทุกวัน เรายังมาถึงช้ากว่าเธอเลย
พวกเราออกจากบ้านเวลาเดียวกัน แต่ทำไมถึงโรงเรียนเวลาไม่พร้อมกันนะ
แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับ เป็นเพราะอะไร เพราะตำแหน่งที่ตั้งของบ้านต่างกัน ทำให้ระยะทางจากบ้านมาถึงโรงเรียนไม่เท่ากัน จึงทำให้พวกเธอถึงโรงเรียนไม่พร้อมกัน ทั้งๆที่ออกมาเวลาเดียวกันยังไงล่ะ อันนี้เรามาดูความหมายของคำว่าตำแหน่งก่อนนะคะ ตำแหน่งเป็นการบอกที่ตั้งหรือที่อยู่ของสิ่งต่างๆว่าอยู่ที่ใดในพื้นที่ เช่น กระเป๋าอยู่บนโต๊ะ วัดอยู่ติดกับเจดีย์หรือเจดีย์อยู่ติดกับวัดนะคะ บ้านอยู่ติดกับแม่น้ำ เสาธงอยู่หน้าโรงเรียน เป็นต้นค่ะ คราวนี้เรามาดูตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ต่างๆกันนะคะ ว่ามีสถานที่อยู่ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ใดกันบ้างคำที่บอกตำแหน่งก็ได้แก่ว่าบน ล่าง ข้างๆ ข้างหน้า ข้างหลัง ระหว่าง ตรงข้าม เป็นต้นนะคะคราวนี้เราจะมาดูสถานที่แรกนะคะ บ้านปิ๊ก บ้านปิ๊กอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามกับบ้านปิ๊กค่ะ ก็จะมีตลาดนะคะ ตรงสี่แยกค่ะ ตรงสี่แยก ตรงสี่แยก มีร้านค้านะคะ มีสถานีตำรวจ มีโรงเรียน เป็นที่ตั้งของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นที่ตั้งของบ้านแมวค่ะ ต่อไปนะคะ บ้านหมวยนี่ที่ตั้งของบ้านหมวยนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ตั้งของบ้านฟ้าอยู่ติดกับบ้านหมวย หรืออยู่บ้านฟ้าอยู่ระหว่างบ้านหมวยกับบ้านปิ๊กนะคะ นักเรียนเข้าใจคำว่าตำแหน่งหรือยังคะ ตำแหน่งก็คือที่ตั้งของสถานที่ต่างๆนะคะ คราวนี้เรามาดูคำ คราวนี้เรามาดูความหมายของคำว่าระยะกันนะคะ ระยะเป็นการแสดงความห่างของสิ่งที่อยู่รอบตัวเราตั้งแต่2ตำแหน่งขึ้นไป เป็นการบอกความใกล้หรือไกลเมื่อเทียบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เช่น แมว อยู่ไกลจากสุนัขนะคะ สุนัขอยู่ใกล้กับคนค่ะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ บ้านดินกับบ้านน้ำอยู่ใกล้กันค่ะ บ้านน้ำกับบ้านเมฆนะคะ บ้านของน้ำอยู่ไกลจากบ้านของพี่เมฆค่ะนี่เรามาดูแผนผังอันนี้นะคะ เรามาอ่านแผนผังอันนี้กันค่ะ บ้านฉันอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอ วัดอยู่ใกล้กับโรงเรียน โรงพยาบาลอยู่ไกลจากบ้านฉัน หนองน้ำอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล ที่ว่าการอำเภออยู่ไกลจากโรงเรียน บ้านฉันอยู่ไกลจากวัด เราจะรู้ได้อย่างไรว่า แต่ละที่มีระยะทางห่างกันเท่าไหร่ใกล้หรือไกล การหาระยะทางนะคะมีอยู่2วิธีคือ 1. หาระยะทางโดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย 2. หาระยะทางโดยใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐานนะคะ คราวนี้เรามาดูการหาระยะทางแบบแรกนะคะ คือการหาระยะทางอย่างง่ายโดยใช้ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เช่นการนับคืบนะคะ การนับคืบนั่นก็คือโดยกางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้กางออกนะคะ แล้วก็หุบนิ้วชี้มาชิดกับนิ้วโป้ง เราก็เรียกว่า1คืบ แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอันที่2ก็คือใช้ศอกนะคะ ตามภาพเลยค่ะ นั่นก็คือเอาศอกวางแนบชิดกับสิ่งที่เราต้องการวัดนะคะ เราเรียกว่า1ศอก หรืออาจจะใช้ขาในการเดิน เราก็เรียกว่า1ก้าว ถ้าเรากางแขนออกสองข้างอย่างภาพนะคะ อันนั้นเราก็เรียกว่า1วาค่ะ แต่การวัดแบบนี้นะคะ อาจจะคลาดเคลื่อนเนื่องจากสัดส่วนของร่างกายของคนเราแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ คราวนี้เรามาดูการใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐานนะคะ นั่นก็ได้แก่การวัดโดยใช้เครื่องมือที่เป็นหน่วยวัดที่แน่นอน โดยใช้เครื่องมือวัดที่เป็นมาตรฐาน เช่น ไม้บรรทัด สายวัด จะมีระยะทางเป็นเซนติเมตร เมตร เป็นต้นนะคะ คราวนี้การใช้ไม้บรรทัดเนี่ยเราจะใช้วัดสิ่งของที่มีระยะทางไม่ยาวมาก เช่นการวัดดินสอนะคะ ส่วนสายวัดนะคะ เราก็จะใช้ในการวัดตัวเพื่อในการตัดเสื้อผ้านะคะ ส่วนตลับเมตรนั้นส่วนมากจะใช้ในงานช่างที่เป็นการวัดสิ่งของที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่หรือยาวนะคะเอาละค่ะ คราวนี้เรามาสรุปเรื่องของความสัมพันธ์ของตำแหน่งและระยะกันนะคะ ตำแหน่งและระยะนั้น ตำแหน่งและระยะของสิ่งต่างๆนะคะ การบอกตำแหน่งระยะจะช่วยให้เราทราบว่าที่ตั้งของสิ่งนั้นๆได้ชัดเจนกว่าการระบุเพียงแค่ตำแหน่งเพียงอย่างเดียวนะคะ เช่น บ้านของโต้งตั้งอยู่บนเนินเขาห่างจากโรงเรียนไปตามถนน 2 กิโลเมตร เป็นการบอกตำแหน่งระยะที่ชัดเจนนะคะ เป็นไงบ้างคะเรื่องของตำแหน่ง และระยะนักเรียนเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำคำตำแหน่งและระยะมาแต่งเป็นประโยค 5 ประโยคนะคะ โดยดูจากในภาพนี้นะคะ อย่างเช่น หมอนอยู่บนโซฟา นักเรียนพร้อมที่จะลงมือทำแล้วหรือยังคะ เมื่อนักเรียนแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ